อันยองค่ะ วันนี้มาเสนอต๊อกบกกี ต๊อกบกกีนะคะ เป็นอาหารพื้นถิ่นของคนเกาหลีค่ะ สามารถพบเห็นได้ทั่วไปตามร้านข้างทางเลย และต๊อกบกกีนะคะก็ถูกยกให้เป็นราชาแห่งสตรีทฟู้ดของเกาหลีอีกด้วย เนื่องจากหาทานได้ง่ายค่ะ
Wow.
ใส่วัตถุดิบจุกๆ ตบด้วยผักนิดหน่อยพอเป็นพิธี หลังจากนั้นก็ปฏิบัติการโคเลโคเลให้เข้ากันพอจนเดือดผุดผุดผุด โดยรูปลักษณ์ของอาหารนะคะ จะเป็นเส้นแป้งที่มีความหนุบหนับ ผักคลุกเคล้ากับซอสที่มีรสชาติเผ็ดร้อน อาจใส่เนื้อสัตว์ที่แตกต่างกันออกไป ไม่ว่าจะเป็นเนื้อสไลด์ไข่ต้ม นับว่าเป็นเมนูที่มีความหลากหลายสูงมากเลยค่ะ สามารถประยุกต์ได้ตามความต้องการเลยนะคะ Look so yummy ใครที่ดูอยู่ตอนนี้แล้วอยากมีเพื่อนไปทานด้วย ทักบ้านเขียวไลน์ at Oppa Me ได้เลยนะคะ
Under the Paris twilight, kiss me.